โอเคเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน ARNIE TH นะครับนะอ่าแล้ววันในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Wrestling Revolution สองดี นั่นเองนะครับนะอ่าฮะ เกมนี้นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่มันมาก ๆของค่าย mdickie เลยนะครับนะ เกมนี้เป็นเกมต่อยมวยเป็นเกมมวยปล้ำนั่นเองนะอ่า ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนที่ผมจะตัดต่อคลิปเป็นซะอีกนะครับนะ เออ <coughs> ผมเคยเล่นเกมเอ Wrestling Empire เป็นต่อยมวยปล้ำอ่ะแต่เป็นสามมิตินะครับนะของค่ายนี้แหละ อืม ไปประมาณสี่คลิปมั้งเออนั่นแหละ ก็คือผมค่อนข้างที่จะไม่โอเคกับเกมนั้นเลยนะครับนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมนี้ สองดี นะครับนะ บอกเลยว่าผมชอบมากนะเวอร์ชันเนี้ยไปงั้นเราก็ไป play กันเลยนะครับนะ จริงๆก็มีคนขอเล่นด้วยนั่นแหละเออถ้าไม่มีคนขอไอ้กูก็เล่นช้ากว่านี้นะเออนะพูดตรงๆ ก็จริงๆมันจะมีโหมดการสอนกับเคลียร์นะครับแต่เราช่างมันเราไปเคลียร์เลยนะครับนะ เออ start wrestling นะครับนะ เขาให้เราเลือกค่ายมวยอันเอง จริงๆ เพลงประกอบเนี่ยมันมีนะครับนะ แต่ผมปิดออกไปเพราะผมไม่รู้ว่ามันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะเออเพลงมันมีเนื้อร้องแล้วก็คือแบบมันชิบหายนะครับนะอ่า เราเลือกได้แค่ค่ายเดียวคือได้ค่าย Wrestling School นะครับนะด้านซ้ายล่าง เขามีตัวละครให้เราเลือกกันเอง นะก็จะมี stat อยู่เยอะแยะเลยครับนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวกูอ่านให้ดูดิ เอ่อมีความโด่งดังเออแบบเป็นความ popular นะครับนะ มีความแข็งแรง เอ่อมีทักษะความคล่องตัว มี stamina ด้วยเป็นแรงนะครับนะ แล้วก็มีความถึกบึกบึน attitude ก็คือความถนัดนั่นเองครับนะ เออ happiness คือความสุขนั่นเอง เหมือนเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราเล่นชนะเนี่ย ตัวละครเราน่าจะมีความสุขนะครับนะ เดี๋ยวผมขอเลือกตัวละครสักครู่นะครับนะ โอเคเอาล่ะนักมวยของเราก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ผมเลือกใครมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออไม่ได้อ่านชื่อเลย คือผมไม่เน้นชื่อตัวละครไม่เน้นลักษณะตัวละครนะ แต่ผมจะเน้นที่ stat ตัวละคร ซึ่งผมจะเน้นความคล่องตัวกับทักษะเป็นใหญ่นั่นเองครับนะ คือเน้นอันนั้นเยอะๆอ่า มันโหดนะครับนะ ถ้าความคล่องตัวเยอะกับทักษะเยอะเนี่ยอ่าตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยแลนซ์วาลีแอนที่ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่กูไม่รู้นะว่าเขาคือคนไหนนะนักมวยปล้ำกูไม่ได้ดูมวยปล้ำเลยจริง ๆ อืมเนี่ย agility ตั้งแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ก็เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับนะ อืม นะแต่พวก strength อะไรนี้จะน้อย toughness จะน้อยนะครับนะ ก็ไปเริ่มกันเลย มา proceed นะครับนะ โอเค one on one มาหนึ่งหนึ่ง โอเค เจอใครวะเนี่ย เพลงไม่มีเนื้อร้องยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ โอเค โอ้โห เพลงนี้ ไม่รู้หรอกว่าเพลงอะไร แต่ที่รู้คือ ฟังแล้วรู้สึกน่ากลัวเหมือนกันนะครับนะกลัวแม่งมีลิขสิทธิ์เนี่ยแหละ แต่ช่างมันเถอะนะครับนะ อืม เฮ้ อะไรเนี่ย นี่นายเอาอะไร babysit new เด็กใหม่ มาสู้กับฉันเหรอ เฮ้ย อย่าลืมสิว่าครั้งแรกที่แกต่อยอ่ะ มันแกก็ไม่ต่างอะไรจาก เออ น่าจะประมาณนั้นแหละ กูว่าแปลมั่วนะ เออ เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะต่อยจริงโอเคเกมกูบอกแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วกูเซียนเกมค่ายนี้อ่าเฮียเซียนอ๋อมันเด้งเชือกได้โอเคมาในโอ้โหท่าโจมตีแม่งไม่ได้เรื่องเลยอืมมันเป็นท่าเนี้ยกูไม่ค่อยถนัดนะครับนะแต่ก็เอาเหอะมามาโอ้โห รัดแม่งเลยนะครับนะรู้สึกว่าถ้าเรารัดไอเนี่ยรัดรัดคู่ต่อสู้ของเราแบบติดเชือกเนี่ยมันจะแบบโดนกรรมการแบบเตือนใช่ไหมเออแล้วมันออกไปไหนของมันนะมันดูมันดูมันห้าวดูมันห้าวโอ้โห เออมาไหนดูดิท่านี้โอ้โหท่านี้ ก็ไม่โหดมากมายนะครับนะอืม จริงๆเกมนี้เราฝึกฝนได้ใช่ไหมตัวละครเราแบบเพิ่ม stat ได้อ่า แต่เกมนี้เรื่องความสุขกับค่าพลังชีวิตตัวละครนี้เราต้องโฟกัสเรื่องนั้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเออ <coughs> ผมเคยเล่นอยู่อะ แต่ก็ไม่เคยผ่านนะครับนะไม่เคยจบเลยอืม มา โอ้ยเนาะเอ้า แล้วมึงจะจับกูอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่กูจะลุกได้อะพี่ มึงมึงจับน็อกกูดิเอามึงเก่งจริงจับน็อกกูดิมึงไม่ใช่รัดคอกูอย่างนี้ ไอ้ควายเอ้ยอืม มาเดี๋ยวกูสู้กับเอ้าไอ้เหี้ยเอ้าโอ้โห ติดเชือกดิไหนกูลองลากมันไปใกล้ๆเชือกดิแกล้งมันสักหน่อยกูจะเอ้า มึงอยากให้กูลุกได้มึงอยากให้เอ้าเหี้ยไม่โดนกูบอกกูเกลียดท่านี้มันระยะมันสั้นนะเออนะเฮ้ย เอ้าพ่อมึงกูไม่ได้จะตั้งใจจะวิ่งไปชนเชือกนะจริงๆเมื่อกี้ พ่อมึงเหรอหืมพ่อมึงเหรอโอ้ยเชือกกระเด็นเลยว่ะ แรงแรงนะเนี่ยเฮ้ยรู้แหละกูกูจะผลักมันตกนั่นแหละฮ่าฮ่าฮ่ากูโดดซ้ำกูโดดซ้ำนอกเวทีกูกระทืบกระทืบกระทืบกูไม่ให้มันมากูจะรอดักแม่งดีกว่านะครับนะกูจะไม่กูจะไม่ให้มันขึ้นเว้ย ให้อยู่ข้างล่างนานๆรู้สึกว่ากรรมการจะนับจับฟาวล์ได้เหมือนกันนะครับนะ อ้าวโอ้โห มันอัดอ่าเรียบร้อยโง่โง่ เออบอกแล้วอย่าอยู่ใกล้อ้าวเฮียแม่งล้มทำไมวะกูยังไม่ได้ตีมึงเลยอืมงั้นกูกระทับมันไปเลยกูจับมันนี่มันไงท่านี้มาอืม สุดโหดมารุนแรงรุนแรง <coughs> ของกูนี่มันเหมือนกับเหมือนกระโดดกบเลยนะครับนะเออท่ามันเหมือนกบอืม มาโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอาเอามึงจะออกไปไหนเอามึงมึงกลับเข้ามาดิ เอามึงกลับเข้ามาดิ ไม่เอามึงต่อยข้ามเชือกงี้เลยเหรอ โอ้โหดูมันดูมันแอคท่า แล้วมันก็จับกูออกนอกอย่างนี้เอาเอาเอาเดี๋ยวกูผลักมึงตกนะเออกูบอกแล้วกูจะผลักมึงตก มวยปั้มนี่มันอะไรวะเนี่ย <coughs> มึงจริงจังเลยดิไอตัวข้างล่างอะ มาไม่มึงไม่จริงจังใช่ไหม มึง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 ขึ้นมาก่อนดิ โอ้ ไม่ขึ้นมาวะ แม่งเอออะไรของมันวะ ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยมันไปหยิบมันไปหยิบเหล็กถ้ามันหยิบรู้สึกว่าถ้ามันเอาอาวุธมาฟาดกูเนี่ยมันจะมันจะแพ้ทันทีเลยครับนะเออ อ๋อ ดูมันแอคท่าแล้วมันไม่เข้ามาวะ มึงมาสู้กับกูจริงดูแหละกูกูจะไม่ปล่อยมึงแน่อืม rope break ใช่ไหม รู้เลย ติดเชือกไหมติดเชือกเหรอเอ้าจริงๆมันควรจะติดนะใกล้ขนาดนี้ แต่ช่างเหอะไม่ติดก็ดีแล้วมึงมึงมึงบอกกูเด็กใหม่ใช่ไหมมึงบอกกูเด็กใหม่ มึงกูเด็กใหม่โอ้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  เออ กูกูล็อกกลับนี่กูล็อกกลับไอ้เฮีย rope break เลยไอ้สัตว์เฮ้ยมันจะมันมันมันจะเอาส้อมมาจิ้มกูแล้วอ๋ออ๋อโอ้มันวางก่อนทำไมอ่ะกูน่าจะปล่อยให้มันโจมตีใส่กูนะอ้าวห้านาทีสุดท้ายแล้วมึงจะยอมแพ้มึงพอใจให้พอหรือยัง อ้าวกูล่วงกูตกเวทีเลยเฮีย <coughs> อืมอันที่จริงน่าเอาอาวุธมาจิ้มมันนะเออแต่ก็ถ้าถ้ากูจิ้มมันกูว่าแพ้อ่ะเออ อ๋ออ๋อ จะว่าไปหน้ากูมันเหมือน Green Lan Green Lantern นะครับนะเออมา มานี่ดิ มา เอ้ามันไม่ตรงเลนมันพอมึงอ่าเรียบร้อยกูโดนกูรัดไส้เหี้ยเรียบร้อยกูชนะแล้ว กูเก่งกูตึง <laughs> มึงจะยื้อทำไมวะมันเสียเวลาเพราะมึงชอบลงไปเวทีกูกูจะซ้ำมึงอืมกูไม่สนกติกากูจะซ้ำมึงไม่รู้แหละ ไม่ไม่รู้ว่าโอ้ โอ้โห <coughs> แม่งก็จะประมาณนี้นะครับนะเกมมันก็คล้ายๆกับไอ้สามมิติที่กูเคยเล่นนั่นแหละ เฮ้ยแล้วเขาควายนี่ใครเนี่ย เฮ้แลนวอลลี่เอ่อกูอ่านชื่อตัวเองไม่ออก ฉันมี challenge ให้นายนะอะไรสัปดาห์ที่สองของเฮียอะไรสักอย่าง โอเค เราตอบตกลงไปนะครับนะ ทำไมอ่ะเราจะสู้กับไอ้ไอ้เขาควายนั่นเหรอกูไม่รู้เหมือนกันนะโอเค <coughs> มา ศึก ศึกที่สองของเรานะครับนะใช่ไหม เออเพราะว่าเราเมื่อกี้ออนแรกของเราไงคือเราเพิ่งต่อยนะครับนะเราจะเป็นนักมวยใหม่ นี่คือ agility เรา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงใช่ไหมเนี่ยทำไมมันแลดูวิ่งช้าจังวะ เราก็จะเจอกับคนนี้นะครับนะเดี๋ยวกูเบาเสียงเกมดีกว่า ไม่ปลอดภัยเรื่องเพลงเลยจริงๆ ตัวมันก็จริงๆตัวละครเราสูงแล้วเนี่ยโอเคเฮ้ยเริ่มมาสู้เลยเหรอโอ้เลือดเรามันเหลือครึ่งหลอดแล้วนี่หว่า มึงจะเอายังไง โอ้ มันต้องมีเชิงนะครับในการต่อสู้ไอ้เหี้ยนี่แม่งรอยสักเต็มตัวเลยมันรอยสักเต็มตัวเลย รอยสักเต็มตัวมึงคิดว่ามึงเท่มากเหรอมึงคิดว่ามึงโอ้โอ้โอ้กูอุ๊ยทำไมกูจะล้มมาเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว จริงๆเกมเนี่ยมันตอนผมเลือกตัวละครมันไม่มีตัวที่ชื่อ Liquid Quick ให้ผมเลือกอะถ้าผมเลือกตัวนั้นมานี่แบบบอกเลยโคตรโหดนะครับนะคือแม่งจับล็อกแค่ไม่กี่ไม่กี่วิก็ตายแล้วอะเออ แล้วแบบมันวิ่งเร็วกว่าตัวนี้เยอะเลย มันมันเล่นคล่องมากสำหรับผมนะ มาโอ้ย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 กูล้มไม่โดนไม่โดน เฮ้ยทำไมไอ้นี่มันแลดูกากจังวะมันมันโดนกูตีไม่กี่ทีแม่งมันมันจะเอ๋อแล้วมันมันมันเอ๋อมันประสาทประสาทหลอนแล้วเฮ้อ มึงเอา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 แล้วกูจะตีทำไมกูไม่ได้กด กูไม่ได้กดโอ้ยโอ้ยโอ้ถ้าเราเลือดเหลือน้อยนี่เราน่าจะแรงน้อยนะครับนะหรือไม่ก็แบบไปเสียค่าอื่นๆตรงพ่อมึงตายเออให้กูรู้ก่อนดิ เฮียนี่ อืม เล่นง่ายกว่าสามมิติเยอะเลยนะครับนะ นี่แหละทำไมกูถึงไม่ชอบสามมิติ เกมมันกากนะครับนะ อ้าวเรียบร้อยว้าวอืมเอ้าว้าวเหมือนกันอีก มันจะรีบลุกทำไมวายโลเบกไอ้เหี้ยโง่ เอายังจะจับล็อกกูอีก โอ้ยโอ้ย <laughs> ตีลังกาตรงเชือกซะ มึงมานี่ พ่องตาย มึงจะไปไหน มึง มึงโดดมาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูรอมันลุกก่อนก็ได้วะ เอ้า มันก็ชอบเป็นอย่างเงี้ย แล้วกูจะตายแล้ว เอามึงก็ลุกดิ ลุก <laughs> มา กูเอาคืน อืม มึงจะ มึงจะขึ้นเชือกมาทับกูใช่ไหม มึงจะทับกูใช่ไหม มา กูขึ้นไปก่อน มา กูเรียบร้อย เอ้า มึงจะรีบปีนมาทำไม มึงเกมมันไม่หัวร้อนนะ จริงๆ ตอนกูเล่นปกติ มันจะหัวร้อนเพราะสิ่งเนี้ยแหละ โอ้โอ้โอ้ กูเลือกตัวละครมาผิดตัวใช่ไหม บอกกูที มันเป็น agility เก๋ใช่ปะ เออ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่ความคล่องตัวของจริงใช่ไหม บอกกูที แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย ทำไมมันแลดูวิ่งช้าจังวะตัวกู มันไม่ควรจะวิ่งช้าขนาดนี้นะจริงๆ โอ้ มึงถีบ มึงถีบกูเหรอ มึงถีบกู โอ้ย มึงเอ้ย โอ้โห ตอนแรกๆมันก็จะเกือบ กูก็เกือบจะได้เปรียบเลยนะ แต่ทำไมหลังๆนี่กูโดนมันอัดอย่างเดียวเลยวะ กรรมการมึงช่วยกูหน่อยดิ <laughs> ให้กรรมการช่วย คือเฮียอะไร ลุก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  มันจะ มันจะทุบมึงอ๋อ แกถีบมันจะล่วงเลยเฮีย โอ้ยังจะไม่โดนอีก
ไม่อะกูไม่ยอมแพ้แน่ๆไอ้เหี้ย
มา คิดว่ามึงแน่จริงงั้นเหรอ สรุปนะเว้ยเฮียกูแพ้ กูแพ้เพราะอะไรอ่ะเหรอ กูวิ่งไปโดนเชือกเนี่ย แล้วกูก็เด้งเชือก แล้วกูก็โดนมันจับทุ่ม แล้วมันก็จับกูน็อก ไอ้เฮีย กูสู้ตั้งนาน
หมาเย็ดแม่
เฮ้ย คลิปนี้ ไม่เป็นไร กูหาวิธีที่กูจะไปหาตัวละคร Liquid Quick กูมาเล่นก่อน รอบหน้ามึงตาย